สวัสดีครับอะตอม Money Diaries ครับ วันนี้ตอมมาเล่าเรื่องราวของ Microphone กันนะครับทำไมถึงต้องมาพูดเรื่อง Microphone เพราะว่าหลายคนนะครับที่มีถามเข้ามาในทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง Line เลยนะครับ ก็คือว่าเขาอยากจะเริ่มทำ YouTube นะครับ หรือว่าอยากจะทำพอดแคสต์ทำแบบเนี่ยทำแบบนี้แหละเหมือนที่ตอมทำนะครับ แล้วเขาก็เลยถามว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นทำ YouTube เนี่ยเราควรจะลงทุนกับอะไร งั้นวันนี้คำตอบของตอมคือลงทุนกับสิ่งนี้ครับ ถ้าเราต้องซื้ออุปกรณ์นะ สิ่งแรกเนี่ยระหว่างกล้องไฟแล้วก็ Microphone เนี่ยต้องบอกเลยว่า Microphone สำคัญที่สุดนะครับ เหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดวันนี้ภาพเรามันไม่สวยนะครับ มันไม่ชัด แต่มันฟังรู้เรื่องโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้ภาพสวยดีมากเลยจัดแสงสวยงามนะครับ กล้องชัดเจนมากเลย ถ่ายได้ถึง 4K เลย แต่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ คนจะไม่ดูคอนเทนต์ของคุณทันที เพราะฉะนั้นการลงทุนกับ Microphone เนี่ยคุ้มค่ามากนะครับ ทีนี้เลยจะมาเล่าย้อนหลังกลับไปครับว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มต้นอย่างไรในการทำ YouTube นะครับ ใช้ Microphone ตัวไหนนะครับ ถ้าเกิดใครย้อนกลับไปดูเนี่ย เมื่อ 600 คลิปที่แล้วคือช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ เสียงจะแย่มากเลย เพราะว่าเสียงสิ่งแรกที่ผมใช้เนี่ยคือผมใช้สิ่งนี้ นี่ อันนี้คือ AirPods นะครับ นี่อยู่ในเคสแล้วก็ผมใช้ AirPods แบบนี้นะครับ แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่น 2 นะครับ ปัญหาของ AirPods เนี่ยนะครับ มันก็คือว่าเสียงบางครั้งเนี่ยมันอู้อี้นะครับ แล้วก็ห้องเมื่อก่อนเนี่ยเราเสียงดังครับ คือหมายถึงว่ามันมีทั้งเสียงแอร์ด้วยนะครับ มันมีทั้ง ห้องเราเป็นห้องเรียกว่าเป็นห้องแบบปูนนะห้องซีเมนต์นะครับ พื้นก็เป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพอเมื่อก่อนของก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ เสียงมันจะก้อง พอเสียงมันก้องเนี่ยมันฟังมันอู้อี้นะครับ ฟังแล้วมันจะอึดอัดนิดหน่อย อีกอันนึงปัญหาก็คือว่าเสียงรบกวนแอร์พัดลมอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าหมดเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครใช้รุ่น 2 หรือรุ่น Pro มาเนี่ยนะครับ มันดีขึ้นนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของ noise cancelling ที่เป็นแบบรับเสียงนะครับ คือตอมลองใช้ในปัจจุบันเนี่ยถือว่า work นะ ชอบนะครับ คือมัน work แล้วแหละนะครับ ถ้าเทียบกับไอ้รุ่น 1 รุ่น 2 เมื่อก่อนเนี่ย อันนั้นมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายนะครับ ใช้ง่าย แต่อีกอันนึง เมื่อก่อนผมใช้เครื่องนี้ในการทำคลิปก็คือ iPhone 8 นะครับ นี่ยังอยู่นะ <laughs> iPhone มี 2 กล้องแบบนี้ บางคนบอกคิดถึงนะครับ เลิกใช้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนผมใช้แบบนี้ แล้วสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็กลับด้านครับกำอย่างเงี้ย แล้วก็ถืออัดเสียงนะครับ เพราะว่าตัว Microphone เนี่ยของ iPhone เนี่ยผมว่า work มากเลยนะ ตั้งแต่รุ่น 8 ตั้งแต่ที่ผมใช้มาจริงๆผมใช้ iPhone 4 iPhone 8 นะ แล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับ iPhone 14 iPhone 15 นะครับ ดีหมด คือเราสามารถถือแล้วพูดได้นะครับ แต่มันจะสู้ไม่ได้กรณีที่เราไปอัดเสียงข้างนอก คือกรณีเราไปทำคอนเทนต์ข้างนอกเนี่ย เสียงรถวิ่งผ่าน เสียงลมมันจะยังดังอยู่นะครับ ในยุคถัดมาครับ พอเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องเสียง เราก็เลยอยากอัปเกรดระบบเสียงให้มันดีขึ้น แต่เรายังเมื่อก่อนผมไม่ได้ใช้กล้องนะครับ เมื่อก่อนผมใช้ iPhone ในการถ่ายเนาะ ทีนี้เราก็ต้องเลือกที่จะเป็นอะไรที่มันง่ายต่อการที่ใช้กับ iPhone เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปซื้อแบบไมค์แบบนี้ได้เพราะเราอัดคลิปแบบง่ายๆนะครับ ที่ตามมาก็คือผมก็ไปซื้อไมค์ตัวนี้มาเขาเรียกว่าไมค์ลาวาเลียนะครับนี่ เป็นไมค์ที่มีสายแบบนี้ นะครับแล้วก็มีแบบอย่างนี้นะครับเขาเรียกไมค์ลาวาเลีย หรือไมค์ติดปกเสื้อถ้าเคยได้ยินนะครับเขาเรียกไมค์ติดปกเสื้อเราก็จะติดไว้อย่างนี้นะครับหรือซ่อนไว้ก็ได้ หน้าที่ของมันก็คือเก็บเสียงที่ใกล้ขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ หูฟังมันอยู่ตรงนี้แต่พอเรามาติดตรงนี้นะครับแล้วมันรับเสียงแบบตรงปากมากขึ้นเนี่ย ก็จะดีขึ้นนะครับช่วยให้เสียงไม่ก้องได้มากขึ้นนะครับ ใครใช้ iPhone ก็ไปหาตัวแปลงเนาะเพราะตรงนี้มันเป็นแจ็คแบบนี้แจ็คจุด 3.5 มิลแบบนี้คุณก็ไปแปลงเอานะครับเขาก็มีแถมมาอยู่แล้วเนาะไอ้ข้อดีของตัวนี้ของ BOYA นะครับนี่ผมให้ดูนิดนึงเดี๋ยวจะได้ ใครอยากได้ซื้ออยากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้ข้างใต้ให้ด้วยไมค์ตัวนี้ข้อดีเลยนะครับใช้ได้ทั้งโทรศัพท์และใช้ได้ทั้งกล้องครับใครซื้อกล้องมาตัวเล็กๆนะแล้วอยากจะมาต่อเพิ่มนะตัวนี้ใช้ได้นะครับมันจะมีสวิตช์ปิดเปิดในการใช้เป็นกับกล้องกับมือถืออยู่ดีมากคือผมไม่มีปัญหาอะไรกับมันเลยมันถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับข้อเสีย ข้อเสียหรือข้อพิจารณาครับ เวลาที่มือไปโดนหรือเสื้อเนี่ยผมเป็นคนใส่สร้อยพระนะครับมันจะกอกแกกกอกแกกกอกแกกมันจะรำคาญนะครับผมเองฟังบางครั้งก็รู้สึกรำคาญนะครับก็เลยโอเคมันดีแหละแต่ว่าผมอาจจะใช้เวลากรณีที่เราใส่แจ็คเก็ตหรือใส่สูทไปติดข้างนอกไว้เนี่ยผมว่า work มากนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอามาเพื่อเอามาติดในเสื้อยืดเนี่ยผมว่าค่อนข้างอึดอัดแล้วมันไม่มีมุมจะติดด้วยต้องมาคออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผู้หญิงบางคนจะไม่ชอบเพราะบางทีมันไปดึงแล้วเสื้อเขาเปิดลงมานะครับก็เป็นข้อจำกัดของไมค์พวกนี้ ทีนี้ถัดมานะครับผมก็ไปซื้อ Microphone มาเพราะว่าเราเริ่มมีคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการอัดมากขึ้นเพราะทีนี้ไอ้โจทย์ของผมคือมันอยากทำ layer อยากจะแบบมีหน้าตัวเองพร้อมกับ PowerPoint มีหน้าตัวเองกับเว็บไซต์อย่างเงี้ยนะครับอยากทำ layer ก็เลยต้องใช้โปรแกรม OBS ซึ่งไว้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปเรื่อง Content Creator เนาะ OBS ก็สามารถซ้อน layer ได้นะครับทีนี้ตามมาว่าไอเนี่ยมันไปเสียบเข้ากับคอมไม่ work แล้ว1คือระยะนะครับ2คือ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ใช้กล้องนะยังใช้โทรศัพท์อยู่นะครับสายมันก็ความยาวอะไรมันก็ไม่ค่อยดีละก็เลยไปเอาตัว Microphone ตัวนี้มาครับของ AVerMedia นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ AM310 หรือ 301เนี่ยแหละนะครับตัวนี้ ซึ่ง ผมไม่รู้มาก่อนครับเนื่องจากผมไม่มีความรู้เรื่องผมมีความรู้เรื่องกล้องแต่ผมไม่มีความรู้เรื่อง Microphone นะครับผมก็ไปซื้อตัวนี้มาซึ่งตัวนี้มันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ บางคนฟังแล้วโอ้โหชื่อแปลกๆเว้ย ไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยหน้าที่ของมันคือทุกคนเห็นใช่ไหมตรงเนี้ยมันรับเสียงรอบทิศทางครับแปลว่าถ้าผมตั้งไว้อย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมจะตั้งไว้อย่างงี้ใช่ป่ะ การพูดเนี่ยมันเข้าทางตรงตรงนี้ทางหนึ่งแต่ข้างหลังตรงเนี้ยมันก็เข้าครับ แล้วเราไม่เข้าใจเราไปซื้อเพราะหน้าตามันดีนะเราดูแบบเอ้ยห้อยลงมาก็เท่แต่พูดแบบนี้ก็ดีเวลารับเสียงนี่มันรับหมดนะมันไม่ได้รับข้างหน้านะมันรับตรงนี้ ปัญหาของมันนะครับ คือเสียงมันดีมาก แล้วผมก็ใช้มาตลอดด้วย ปัญหาของมันเลยคือ เนื่องจากมันเป็นคอนเดนเซอร์รับเสียงได้ทุกทิศทางเนี่ย เสียงแอร์ เสียงรถวิ่งนะครับ เมื่อก่อนมันมีเสียงไก่ขันด้วยแถวบ้านผมเนี่ยเขาเลี้ยงไก่ เข้าหมดเลย เสียงมันเข้ามาหมดเลย มันทำให้โอ้โห ทำไงดีนะครับ ผมก็ต้องคิดว่าเออผมจะทำไงดี มันก็ทำได้ 2 ทางคือไอ้โปรแกรม OBS เนี่ย มันสามารถใส่ noise cancelling ได้นะ มันไปใส่ gain ปรับ gain ปรับแบบหลาย ๆ อย่างแบบปรับให้ตอนที่เสียงเข้ามาปุ๊บอะทำ noise reduction ก่อนนะครับ คือลดเสียงรบกวนพวกนั้นนะครับ แต่ มันทำได้แบบซอฟต์แวร์ ทุกคนเข้าใจเนาะมันทำได้แบบซอฟต์แวร์ก็คือใช้โปรแกรมช่วย มันจะทำให้เสียงผมมา drop เป็นช่วงๆ บางทีเนี่ยเสียงการที่ผมพูดแล้ว action ดังนะเฮ้เย่เนี่ย ไอเสียง peak ๆตรงนั้นนะมันหายไปด้วยนะครับ แล้วบางทีเวลาหยุดพูดมันจะเงียบชุบเลย เพราะว่าเราใช้วิธีว่าถ้ามันมีเสียงอะไรเข้ามาเนี่ย แล้วมันไม่ใช่เสียงระดับเสียงพูดของผม สมมติว่าเสียงพูดของผมมันคือระดับนี้นะครับ50นะแต่อะไรที่ต่ำกว่า 40 อะไรที่มากกว่า 70เนี่ยให้ตัดทิ้ง มันเลยกลายเป็นว่าเวลาที่เราพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับ หรือเราเอามือไปหยิบจับอะไรเนี่ย เสียงมันไม่เข้า มันจะเงียบชุบเลย มันดูไม่ธรรมชาตินะครับ รวมถึงเสียงที่มัน peak เกินไป คือเราดีใจเราเฮฮา เสียงมันหายไปนะครับ แต่มันก็ใช้ได้นะ ผมใช้อันนี้มาเยอะมากนะครับ เกิน 3-400 คลิปผมใช้ตัวนี้ ซึ่งราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ แต่เอาเป็นว่ามันคุ้มนะถ้าจำไม่ผิดนะ 3-4 พัน เดี๋ยวลองดูราคากันอีกทีนึง เอาเป็นว่ามันคุ้ม มันช่วยทำงานให้ผมอะเป็นหลักหมื่นหลักแสนมาแล้วนะครับ มันคุ้มมาก ทีนี้มันก็เลยเกิดเหตุว่าช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงหลังโควิดมานะครับ แล้วเราก็อยากอัปเกรดนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะให้คุณภาพเสียงมันดีขึ้น แล้วเราก็อยากจะทำเหมือนวิดีโอพอดแคสต์ก็คือคอนเทนต์ผมมันนั่งพูดอยู่แล้วเนาะ มันไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรเยอะ เรารู้สึกว่าฟังพอดแคสต์ต่างประเทศแล้วชอบว่ะ ชอบ Microphone นะครับ ก็คือกลับมาเป็นตัวนี้ นี่ที่ใช้อยู่ปัจจุบันตัว Shure นะครับ SHURE MV7 จริงๆมันจะมี Shure อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบ Legendary เลยยอดนิยมเลย ก็คือตัวที่มันจะยาวกว่านี้หน่อยนะครับ ผมจำรุ่นไม่ได้เนาะ7MB หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนั้นน่ะจริงๆอ่ะเป็น Microphone ที่ทุกคนใฝ่ฝันครับ ใครที่ทำคอนเทนต์ ใครที่เป็นแบบสายพูดพอดแคสต์นักดนตรีนะครับ นักร้องนะ ทุกคนอยากได้หมดเลย แต่ไมค์ประเภทนี้มันไม่ใช่คอนเดนเซอร์แบบนี้ละ ไมค์นี้เรียกคอนเดนเซอร์คือรับเสียงรอบทิศทาง ไมค์นี้เขาเรียกไมค์ dynamic นะครับ dynamic คือมันรับเสียงแค่ทางเดียว ซึ่งตัวนี้รับทางนี้ครับ ไม่ใช่แบบนี้นะ คือลักษณะไมค์มันคล้ายๆกันเนาะ คืออันเดิมเนี่ยมันไม่ได้รับแบบนี้นะครับ มันรับด้านนี้ ด้านที่มีโลโก้ ตรงนี้เป็นหลัก คือพูดแบบนี้ แต่ไมค์ตัวนี้รับที่หัวครับ ไอ้ข้างๆเนี่ยไม่รับ และข้างหลังเนี่ยแทบไม่มีเสียงเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดีดนิ้วข้างหลังนะ นี่คือดีดแล้ว อาจจะได้ยินเบาๆ แต่ถ้าเกิดผมพูดไปด้วย แล้วผมดึงมาด้วย จะชัดมาก โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไมค์เนี้ยมันจะตัดเสียงแอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เสียงหน้าต่างผมมีตรงนี้ ซึ่งข้างหลังมีไก่ใช่ป่ะ แล้วก็มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านเนี่ย มันจะตัดไปได้หมดเลย รวมถึงเวลาใครที่เผลอเปิดประตูเข้ามาตอนผมอัดอยู่ มันไม่ได้ยินเสียงเลยครับ เพราะว่าระยะมันไกลกันละ ข้อดีก็คือแบบนี้ แล้วก็เสียงมันนุ่ม เสียงมันดีนะครับ ฟังแล้วมันเพลิดเพลินนะครับ ก็เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องอัพขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวนี้ประมาณ10,000นะครับ ตามไปดูที่ลิงก์ข้างล่างได้เผื่อมีโปรโมชั่นมีส่วนลดนะครับ ใกล้ละเดือน 10 เดือน 10 นะครับ ก็สามารถที่จะไปติดตามกันได้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ คือนี่คือวิวัฒนาการของ Microphone ที่ผมเปลี่ยนในช่องนะ ถามว่ามันจำเป็นไหม ที่ต้องอัปเกรด มันอยู่ที่ความพึงพอใจแล้วก็อยู่ที่ชิ้นงานนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังมาเนี่ย ผมรับงานที่เป็นงานสปอนเซอร์ด้วยนะครับ งานที่เป็นงานสอนบรรยายด้วยเนาะ เราทำคลาสเรียนด้วยเนาะ เราทำแบบคลาสแบบออนไลน์ผ่านทางซูมด้วยเนาะ คุณภาพมันเลยจำเป็นครับให้มันจะได้เราสามารถที่จะอัปเกรดราคาของเราได้ แล้วก็ความเป็น professional ด้วยนะครับ เพราะนั้นเสียงพวกนี้มันก็จะช่วยได้ทำให้ผมพูดเบาลงด้วย เพราะว่าการพูดเบาแล้ว Microphone มันเก็บเสียงได้ดีเนี่ย เสียงแบบกลืนน้ำลาย <laughs> เสียงหายใจจริงๆ มันเก็บไปหมดเลยนะ แล้วเราค่อยไปทำ post process ในการเอามันออกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันช่วยได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอ่ะแล้วอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าเออมันน่าจะจบแล้วนะไอโมเดลประมาณเนี้ยใช่มันจบถ้าผมนั่งพูดอยู่คนเดียว อ่ะแล้วถ้าผมไม่ได้พูดคนเดียวล่ะนะนี่ประเด็นใช่ไหมถ้าเกิดใครดูคอนเทนต์ผมเนี่ยจะเห็นว่าเรามีคอนเทนต์ในการสัมภาษณ์ด้วยนะครับออกไปนอกสถานที่มีการสัมภาษณ์ อย่างเช่นซีรีส์ที่เพิ่งลงไปก็ Road to FA ผมไปสัมภาษณ์ที่ปรึกษาการเงินนะ ปัญหามันคือเรามีไมค์เดียวนะครับ จะเอาไมค์นี้ไปใช้ด้วยเอ้ก็ไม่ได้เว้ย เพราะถ้าไมค์นี้ตอนผมพูดมันก็จะเข้าไมค์นี้ด้วย อันนี้มันก็เก็บเสียงผมอยู่แล้ว มันจะมีปัญหานะครับ ก็โอเค อาจจะเอาไมค์นี้คู่กับอันนี้ไปติดปากเขาก็ได้นะแต่ว่าสุดท้ายมันไม่คล่องตัวตรงที่ 1 ภาพมันออกมาไม่เหมือนกัน 2 ไอ้ไมค์เนี้ยอยู่ที่บ้านผมอยู่ที่สตูออฟฟิศแต่เวลาผมไปนอกสถานที่มันไม่เหมาะสมกับการยกไปเพราะมันต้องต่อ USB เข้ากับคอม นะครับ มันก็เลยมาออกเป็นตัวนี้ ตัวนี้ครับ DJI MIC ครับไปต่อนะครับ ยังไม่จบนะ ไปที่ DJI MIC ซึ่งไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ wireless ครับ นี่มาเป็นเซตแบบนี้ ให้ดู นะครับ ซึ่งตัวกลางเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นตัวรับนะครับ ตัวรับสัญญาณ ส่วนไมค์2ตัวเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ที่มันมีสีน้ำเงินเงินเนี่ยสองอันเนี้ยเขาเรียกว่าตัวส่งนะครับ ตัวส่งก็คือตัวที่จะมาติดที่เสื้อเราอย่างนี้ นะครับ หรือเราจะไปติดตัวไอตัวเขาเรียก dead cat นะครับ ที่เป็นขนปุยๆเนี่ยเอาไว้สำหรับกันลมเนี่ยก็ได้ และไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้เนาะตัวที่เป็นตัวเก็บรับสัญญาณเนี่ยนะครับ มันดีมากเลยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ขอเล่าเรื่องไมค์ก่อนทำไมผมถึงเลือก DJI จริงๆมันมีหลายยี่ห้อมากเนาะมีทั้ง Rode มีทั้ง หลายเจ้าอะนะครับ ที่ผมเอาตัวนี้มาข้อที่ 1 ตัวนี้เล็กมาก นี่ จิ๋วมาก นะครับ ติดตรงนี้ดูถ้าติดเทียบแค่กับเสื้อนะครับ ข้อดีที่ 2 คือมันเป็นอย่างนี้ได้ มันเป็นแบบแม่อย่างนี้เนาะแม่เหล็กติดอย่างนี้ อย่างที่ 1 มันหนีบได้ แต่หนีบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันที่ 2 มันมีแม่เหล็กมาด้วยครับ ที่ผมชอบมากเลย มันมีแม่เหล็กแยกมาให้ ซึ่งการมีแม่เหล็กของมันเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ ติดไปข้างในครับ แม่เหล็กติดไปข้างในแบบนี้เลย แล้วมันทำอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าผู้หญิงที่ผมบอกว่ามันหนีบแล้วลำบากอ่ะ มันถูกแก้ปัญหาได้ด้วย แม่เหล็ก โอ้โห ชอบมากนะครับชอบมาก แล้วมันก็มีสัญญาณเขียวๆแบบนี้ ข้อดีครับ ข้อดี เราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ผมกดเมนูอัดครับ ปึ้ง เปลี่ยนเป็นสีแดงครับ นี่คือไมค์ที่ผมไม่ต้องต่อ receiver คือตัวรับเลยนะ ผมถือไปไหนก็ได้แล้วอัดเสียงได้เลย ถูกใช้บ่อยมากในเวลาที่ผมได้ไอเดียครับ สมมุตินะเฮ้ยได้ไอเดียเรื่องการเขียนโพสต์นี้ ผมจะหยิบมันขึ้นมาแล้วกดอัดครับ แล้วพูดเลยไอเดียของการเขียนโพสต์นี้สำหรับรีวิว mooncake ผมจะเปิดมาด้วยการรีวิว mooncake mooncake คืออะไรสั่งมาจากไหน แล้วก็มาพูดเรื่องโปรโมชั่นใบ ว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อประกันตอนนี้จะได้อะไร นี่ แล้วผมก็จดปุ๊บ จบ ผมเอาไฟล์นี้เข้าโทรศัพท์ เอาไฟล์นี้เข้าคอมพิวเตอร์เพื่อไปฟังต่อได้เลย เท่ากับเรามีตัว recorder ก็คือตัวเหมือนกับเมื่อก่อนเราต้องใช้โทรศัพท์ไปอัดใช่ไหมหรือเราต้องใช้ตัวเครื่องอัดเสียง ปัจจุบันผมมีตัวนี้ จบเลย อัดเสียงแบบ internal นะครับ internal คืออัดในตัวมันได้เลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ8กิกเยอะเลยอะ่ะ คือสบายอะ่ะ เอาเป็นว่าแบบอัดได้เป็นหลาย ๆ ชั่วโมงนะครับ สบายมาก ๆ นี่คือข้อดีของมันนะครับ ต่อหูฟังได้นี่ ถ้าเกิดใครมีตัวสายแบบเมื่อกี้ไวลาวาเลียเนาะไมค์ติดปกเสื้อ แน่นอนครับ มันเสียบได้ มันมีช่อง เสียบได้ เสียบได้ก็เอานี้เป็นเหน็บไว้กลางกางเกง แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนได้เลยสำหรับคนที่ไม่อยากให้ตัวนี้มันมาอยู่บนปกเสื้อให้เกะกะนะครับ อันนี้คือตัวใหม่เนาะทีนี้เรามาลองดูตัว receive หน่อย เพราะว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะตัว receive เนี่ยมันดีมากเลยตรงที่ว่า 1 มันมีหน้าจอนะครับ เป็น touch screen ด้วยเราสามารถขยับได้ เป็น mono ได้นะครับ เป็นสเตอริโอได้นะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันมีตรงนี้ครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ของมันเนี่ย ผมสามารถที่จะต่อได้ 2 อย่างด้วยนะ ผมสามารถที่จะไปต่อเป็นอันนี้ได้ครับ ต่อเข้า iPhone หรือผมสามารถที่จะไปต่อเข้ากับตัวUSB Type C ตัวนี้ก็ได้ เออ นะครับ นี่คือข้อดีของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวนี้สามารถเสียบกับ iPhone ได้ทำให้ตัวนี้ไปเสียบกับ Android ได้ทำให้ตัวนี้ไปต่อไว้อยู่กับคอมตัวกล้องได้ครับ เพราะตัวกล้องก็ออกจากไอตัว out เนี่ยวิ่งเข้ากล้อง จบตัวเดียวจบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ชอบมาก แต่ตัวนี้มันก็ต้องเข้าใจว่าไมค์พวกนี้ครับ มันยังเป็นไมค์จริงๆ มันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์แหละนะ แต่ว่าเป็นคอนเดนเซอร์แบบว่าไม่กว้างมากนะครับ แล้วจะบอกว่ามันเป็น dynamic เลยก็ไม่เชิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงรบกวนมันยังเข้าได้ แต่มันได้ความสะดวกแล้ว มันได้ความสบายแล้วนะครับ นี่ก็เลยเป็นมาเล่าให้ฟังนะว่าเออวิวัฒนาการกับการเลือกใช้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่อง Microphone นะครับ ก็สามารถถามเข้ามาได้ตอมก็ผ่านมาหลายตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ใครที่อยากจะเข้าไปซื้อนะ เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาบ่อยมาก จนผมแบบเหมือน Copy แบบลิงก์หลายเจ้าอ่ะ ส่งให้เขาอ่ะนะครับ ทั้งแบบทาง Banana ทั้งแบบทางMercular ทั้งแบบ Shopee Lazada อะไรเนี่ยผมส่งให้ทุกคนบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมารวมไว้อยู่ในคลิปเดียวแล้วกัน ใครที่สนใจเรื่องของ Microphone นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาคอนเทนต์ดีๆมาเล่าเพิ่มนะ เพราะจริงๆอ่ะผมอยากเล่าอีกหลายอย่างเลย อย่างเช่น เรื่องของกล้อง มีกล้องนี้แล้วมีกล้องนี้อีก แล้วก็เรื่องของพวกเลนส์ต่างๆ ที่แบบใช้ในการทำ YouTube นะครับ รวมถึงไฟด้วยเนี่ยไฟผมก็ใช้ เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังว่าใครจะเริ่มต้นนะ ค่อยๆเก็บไปทีละชิ้น แต่สิ่งแรกที่สำคัญผมว่า Microphone นะ ผมว่า Microphone ที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเสียงที่ดีมันจะทำให้คนฟังรู้สึกโอเคนะครับอ่ะใครมีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมด้านล่างได้เลย ใครมีคำถามข้างล่างเช่นกันนะครับ ฝากติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทาง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ